พูดเลยว่า
อ่ะพูดเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวลำพึงเขียนทองค่ะ จะมาเล่า เรื่อง อาหารเสริมบำรุงสายตา หลานสาวซื้อมาให้รับประทาน ทีแรกลูกตาเริ่มเป็น ต้อกระจกมีขี้ตาอยู่ตลอดต้องล้างตาทุกวัน เพื่อทานเข้าไปทานไปสองกล่องรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องล้างตาทุกวันอย่างนั้นขี้ตา มี วางต้องล้างทุกวันถึงจะตาสว่างนี้ตอนเนี้ย ห่าง อาทิตย์หนึ่งทีไม่เลยล้างตาเลยค่ะถ้าไปออกข้างนอกบ่อยๆใส่แว่น นี้นานๆจะล้างสักทีตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วก็ไอ้ที่มันเป็น แบบ รอยอยู่ในลูกตาเดี๋ยวนี้นี่เป็นก็ จางลงไปเยอะเลยรู้สึกว่าเหมือนน้อยน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ก่อนมันมันเยอะอ่ะมีขี้ตาทุกวันเลย คือทานทานแล้วรู้สึก มันบำรุงได้ดีมัน จะจางไป เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ